เงินไปต่อ น้ำเงินไปต่อ นั่นแหละสวยชมพูมาในที่สุดก็มา และไปต่อโอ้โหเกือบแผงเกือบเต็มแผงโอ้โหและเจมาอีก เจมาอีกไปต่อหรือเปล่าโอ้โหจบแค่ตรงนี้ดอกนี้ได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาท สวัสดีครับวันนี้อยู่กับมัดพารวยอีกแล้วสล็อตทดลองเล่นฟรีวันนี้เราอยู่กับสาวสวยแห่ง pg หรือสาวถ้ำของเรานั่นเอง วันนี้เรามาในโปร ห้าสิบ รับ หนึ่งร้อย บาท สำหรับสมาชิกใหม่ในเว็บเจ็ดห้าห้านะทุกคน ไปง่ายๆที่ bet สามโอ้โห มาถึงเข้า spin เลย เข้ามาจะเกลือหรือเปล่า ทุกคนเว็บเจ็ดห้าห้าเขามีโบนัสสำหรับเข้า scatter A รับ ยี่สิบ เท่าของ bet ที่กดกด bet สามรับไปเลย หกสิบ บาท กด bet ห้ารับไปเลย หนึ่งร้อย บาท รับกันได้แบบชิวๆ แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเข้าแล้วเกลือหรือว่าอะไร เรายังมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบ เท่ารองรับคุณอยู่ ขอโทษดีที่พูดผิด ยี่สิบ เท่ารองรับคุณอยู่นะ รับกันได้จุกๆ วันละสามรอบ วันละสามรอบ ย้ำวันละสามรอบ รอบละยี่สิบเท่า ไม่มีลด โอ้โห และน้ำเงินมาเต็มหน้า น้ำเงินมาต่อด้วย K แล้ว Y ตัวเบลเลอร์เลยไปต่อเลย คูณสิบหกแล้วนะ คูณสิบหกแล้ว โอ้โห นี่กด bet สามขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้วแป๊บเดียวอย่างนั้นอะ แตกเวอร์เกิน แต่ไม่เชื่อต้องมาลองนะทุกคน สาวสวยแห่ง pg เว็บนี้เขาแจกจริง ต้องมาลอง ต้องมาลอง โอ้โห และ K ไม่ได้ไปต่อ ขออภัยด้วยทุกคนอาจจะมีไอนิดนึงไม่ค่อยสบายนะ ดอกนี้ได้ไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้โห แป๊บเดียวขึ้นมาแปดร้อยทุนแค่ห้าสิบบาทในโปรห้าสิบรับหนึ่งร้อยบาท ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะ รับสมัครสมาชิกใหม่รับละห้าสิบรับหนึ่งร้อยหรือจะร้อยรับสองร้อยแต่ถ้าคุณเล่นต่อเป็นขาประจำกับเรา คุณรับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดฝากโปรแบบนี้ใครๆก็ชอบ ต้องมาลอง รับได้ทุกวันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดฝากแรกนะทุกคน โอ้โหและเศษดา scatter ลงมาแค่สามตัว ตอนนี้ได้ไปหนึ่งร้อยสามบาท ขึ้นมา หนึ่งพัน ละ ขยับสัก bet ห้าดูสักหน่อยเผื่อจะขึ้นไปอีก ปลาย bet ห้าสักหน่อย และ J มาไหลต่อหรือเปล่าต่อด้วย A โอ้โหไปเต็มเต็มและ K ไปต่อกับสิบนะ น้ำเงินมาไหม น้ำเงินมาหรือเปล่า นั่นแหละ โอ้โห ไม่ได้เสียดายขาดช่องสามนะทุกคน ดอกนี้ได้ไปหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยแล้ว Y มาเขียวมาหรือเปล่า นั่นแหละสวยเขียวมา เขียวมาแล้ว Y ได้ใช้ต่อด้วยม่วง อื ชมพูมาหรือเปล่าชมพูมาไหมแต่วายได้ใช้ชมพูไม่มาแต่วายได้ใช้โอ้โหน้ำเงินไปต่อน้ำเงินไปต่อนั่นแหละสวยชมพูมาในที่สุดก็มาและไปต่อโอ้โหเกือบแผงเกือบเต็มแผงโอ้โหและเจมาอีกเจมาอีกไปต่อหรือเปล่าโอ้โหจบแค่ตรงนี้ดอกนี้ได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาทโอ้โหได้โคตรเยอะต้องไป bet สิบแล้วแหละทุกคน bet สิบแล้วไม่ได้แล้วเราต้องคึกคะนองแล้วแหละต้องคึกคะนอง ไปต่อด้วย A เสียดาย A A ไม่ได้ดอกนี้ได้ไปสองร้อยบาทนี่ทุนห้าสิบบาทขึ้นมาสามพันแม่งโคตรไวเลยนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมมารับโปรสมาชิกใหม่กันนะโอ้โหและ scatter เข้าอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยอย่าลืมนะแคปหน้าจอไปหาแอดมินได้ที่ แอท วาย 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 ห้าห้าห้านะทุกคน เว็บเย็ดนะ add ไปได้เลยแคปหน้าจอ add หาแอดมินได้ยี่สิบเท่าของ bet ที่กดได้วันละสามรอบ เล่นสิบบาทได้ไปเลยสองร้อยไม่ว่าคุณจะเข้าแตกไม่แตกคุณได้แล้วสองร้อย ได้แบบฟรีๆไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เข้า scatter โอ้โหแล้วฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าได้หมุนเพิ่มไหมหมุนไม่เพิ่มไม่เป็นไรเหลืออีกตั้งหกทีสิบสองเท่านะ ไปกันต่อเลยที่สิบสี่อุ้ยและเคมาต่อไปต่อที่สิบหกคูณสิบหกโอ้โหไม่ไหลดอกนี้ได้ไปสามร้อยห้าสิบสองบาทนะสามร้อยห้าสิบสองบาท อย่าลืมนะมารับกันได้ เลือกกันได้แบบจุกๆสำหรับสายบาคาร่าสายบอลคุณแทงบอล step ตายหมดคุณก็แทงได้โบนัสเป็นไงเว็บนี้เขาแจกเยอะจริงต้องมาลองเล่น โอ้โหแจกเยอะอะไรขนาดนี้ ต้องขออภัยด้วย คันคอนิดหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยในเสียงไอด้วย แล้ววายไปต่อวายไปต่อ ไม่ลงดอกนี้ได้ไปหนึ่งพันหกร้อยสิบสองบาทเลยนะโอ้โหโคตรเยอะรอบนี้ได้ไป สองพันสองร้อย บาทถ้วน สองพันสองร้อย บาทถ้วนไปกันต่อ โอ้ยแล้ว scatter มาแค่สองกดอีกสิบ อีกสิบทีเดี๋ยวจะไปถอดแล้วนะทุกคนทุนห้าสิบบาทขึ้นมา ห้าพัน แม่งโคตรเยอะ ขนาดโอ้โหแล้ว scatter เข้าอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้วกดออกเลย auto ออกเลย โอ้โหแล้ว scatter รอบนี้มาห้าตัวตัวที่หกมาหรือเปล่าตัวที่หกตัวที่หกไม่มาสิบสองหมุนไปชิวๆอย่าลืมแคปหน้าจอไปรับโบนัสแกแอดมินนะทุกคนแค่กดแคปส่งแอดมินรอเลย bet สิบได้ไปเลยสองร้อยไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่แคปหน้าจอ และเขียวมาเขียวมา A ต่อ J มาหรือเปล่า J มาไหม J ไม่มา J ไม่มา อีกแปดที อีกแปดทีขอหนักๆนะรอบนี้ รอบนี้จบเราจะไปแล้วขอหนักๆสักนิดนึง ขอหนักๆเถอะแม่สาวถ้ำ อุ้ยแล้วเขียว เขียวมาไหม เขียวมาหรือเปล่า เขียวลงผิดช่องไปหน่อย โอ้โห เขียวลงผิดช่องโคตรเสียดายเมื่อกี้ แล้วมาต่อด้วย keyword กับ K อืม ไม่ไหลไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมัน ต่อให้คุณเข้าแล้วคุณไม่แตกหรือแตกน้อย คุณก็ยังมียี่สิบเท่ารองรับอยู่ โอ้โห แล้ว scatter เข้าอีกแล้วดูดิ เข้าง่ายอะไรขนาดนี้ เนี่ย เข้าโคตรดีนะ ใครบอกไม่แตกนี่ ขอญาต ขอญาตไม่คุยด้วยเลยนะ ใครบอกไม่แตกเนี่ย มีกันให้เห็น มีกันให้เห็น ใครบอกไม่แตก ขอญาตไม่คุยด้วย ไปต่ออีกห้าทีหกคูณสิบหก เขียวมาแล้วหนึ่ง อืม ไป ไปต่อ นั่งชิวๆ ตอนนี้กำไรเยอะแล้ว โอ้โห ตามด้วยสิบ สิบมา เจมาไม่ถูก เจไม่ลง อีกสามทีขอหนักๆ ขอหนักๆได้หรือเปล่า ขอหนักๆได้ไหมจ๊ะ ทีสุดท้าย โอ้โห แล้วเขียวมารอบนี้หนักจริง รอบนี้หนักจริงไปต่อด้วยเจสิบมา สิบไม่ลง เจลงทำไม ดอกนี้ได้ไป สองพันเก้าสิบหก บาท รอบนี้ได้ไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท ใครสนใจเว็บสล็อตแตกง่ายแตกดีอย่างนี้ อย่าลืม แอด วาย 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 ห้าห้าห้า ย้ำ แอด วาย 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 ห้าห้าห้า ไอมัดพารวยขอตัวไปถอนก่อนนะ ได้กำไรแบบอิ่มๆ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน